ลงกราบลงนี่กราบที่เท้านี่
กราบ ก่อนกราบก่อน
ประเทศทอยที่หลังจะมีเนาะทำคือทอยไป
กราบที่เท้า
กลัว กลัวกลัว
สุขสันต์วันพ่อนะคะ อันนี้ของหนู มีความสุขนะคะ สาธุสาธุ
นาย
ทำไปกราบไม่มีตังค์กับกราบได้
กราบไป
กราบ
กราบเลย
กราบกราบ
กราบเท้าเลย ให้พรลูกหลานเลยเออ
อะไรนั่งลูก
ให้พรลูกหลานเลย สาธุสาธุนะสาธุนะ
นะปูเนาะแข็งแรง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ถ่ายรูป
แข็งแรงแข็งแรงนะปูแข็งแรงแข็งแรงนะ
ตั้งกราบ
กราบลงไม่มีตังค์ก็กราบได้วันพ่อวันพ่อ
เอามากราบเร็วๆนี่มากราบ
มานายนะ
สุขสันต์วันเกิด
มันชอบใจดิบัดนี้
ไม่เป็นไร
เออเห็นไหมน้อยน้ำใจโอ้ happy birthday
ยืนอยู่เลยมัด
อยากเดียว
อวยพรให้หลาน ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย
ถ่าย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 
ได้
ถ่ายกระปูนะหรือว่า
สาธุสาธุหอมมาแล้ว
หอม
มิ้น
ตั้นเร็วๆตุ้งเร็ว
เขาคือ
มิกมิกมาเหรอ
มือสั่น
อามิกอาตั้นมาลูกมา
มือสั่น
เร็ว
เก่งมาก
เร็วยกใส่หัวดา ยกใส่หัวดา ยกใส่หัวที่นี่
ก
อดกอด
เฮ้ยไม่ต้องอาย
กอด
ไม่มีอาย
ตั้นมาเถอะ
ไม่ต้อง
อยากจัดเค้กจัดจัดเค้กอยากจัดเค้ก
ลูกบอลลูกบอลลูกบอลหน่อย
อาปูด้วยกัน
กราบ
นี่กราบแบบต้นหอมล่ะ ต้นหอมยังไปเลย
โอ้นี่มาตอยนี่มาตอย
มาปูลูกแม่
ต้นหอมเลยต้นหอมยังไม่กาเลย
มาตอยให้ตังค์ด้วย
มาตอยรวยแล้วมาตอยรวย
ให้มาตอยร่ำรวยเร็ว
มาต่อยรวยเนี่ยมาต่อย
ได้หลายตันด้วยพวกนี้
ๆขยันขยันเออนี่ต้นหอม
ต้นหอมอายเหรอ
มามัมมัมอยู่ไหน มัมมัมอยู่ไหน มัมมัมอยู่ไหนมัมมัมให้เราอยู่
ต้นหอมแล้วขวดนมไหมเนาะ
ก็ตกใจนะที่
จ๋าเลยใส่หัวตา
พอปิดไฟก็ตกใจนะ
มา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 
หาเราดีใจ
ตกใจ
ตกใจ
พอแล้วให้พ่อเอาไปพอแล้ว
ลองเก๊กนี่แหละ
ให้พ่อละ
ลองเก๊กเลย
มันกำลังดีใจพอตกพอปิดไฟปับพอตกใจ
ทำไมมันมืดมืดจริงแกมา
หมดข้อหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว
ไม่เป็นไรก็ใส่
ตังว่าตังว่าตังต้องให้
เออใส่เป๋าไว้เด้อ
เดี๋ยวใส่กระเป๋า
เออใส่ถุงยางไปพ่อ
มีกระเป๋าอยู่
เออถุงยางแกเล็กกับพันของแกไป
เอาเองเลยเอาวันกลับเนาะ
จัดเค้กจ้ะ
เออ
เอาเค้กมาตัด
เค้กกินเถอะ
แล้วไปเอามี
ไปเก็บไว้
เขียน